สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาหมายคลองนะ อันนี้ก็เป็นคลองเดิมครับแต่จุดใหม่ครับ งวดที่แล้ว ผักตบสวะลอยมานะครับตกไม่ได้ครับปลากำลังกินดีเลยครับนี่ครับมาดูนะครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับวันนี้มาจุดใหม่นะจุดใหม่ คลองเดิมจุดใหม่ น้ำก็อยากจะขุ่นๆเลยครับเพราะน้ำลงมาเยอะนะจากจากข้างบนนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นจุดใหม่นะครับว่า ปลาจะเข้ากินไหม จะกินจัดเหมือนเดิมไหม คลองนี้ปลากระมังเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก เป็นไม้ตายสองตะขอนะครับ เหยื่อตัวเดิมนะครับเหยื่อสูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะ หรือเรียกสั้นๆว่ากินดักครับกินทุกปลา ไปติดตามชมกันครับแล้วนะ พร้อมแล้วลุย จุดใหม่ครับจะมีตัวกินไหม จะเป็นไงมาติดตามชมกันเลยครับ อุ้ยถอนแล้วครับถอนแล้วครับโดนครับนะโอ้โหโดนเลยครับลงไปโดนเลยปลาอะไร กระมังครับแต้มแรกเลยเอา กระมังแต้มแรกครับนะมาเลย โอเค ถอนหรือไหลลงเลือกเอาถอนหรือไหลลงเอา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 ถอนไหมถอนครับ ถอนครับนะถอนโอ้โหโดนครับถอนครับถอนแล้วถอนแล้วปลาอะไรสวยสวยสวยวิ่งครับวิ่ง โอ้โหสร้อยนกเขาครับนะ ตัวสวยเลย อือ ปลาสร้อยครับปลาสร้อย นี่ฮะสร้อยนกเขาไทยสวยเลย สร้อยแท้ๆเลยครับนี่โอ้ยสร้อยนกเขาครับนะสวยงาม สร้อยนกเขา โอ้โหกินได้สุดยอดมาก ลอยแล้วครับลอยแล้วครับโอ้โดนแน่โดนครับนะถอนแล้วถอนแล้วหลายทีครับนานแล้วเกินปลาอะไร โอ้โหปลากระมัง โอ้ยดูฮะ โคตรนานฮะกินลีลาลีลาลีลาโอ้ย โอ้ย เอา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  เอาปลาอะไรปลาอะไร ตืด กดครับนะโดนครับโดนครับโดนครับปลาอะไรกดอย่างนี้โดนเลยปลาโอ้โหหมังอีกแล้ว โอ้ย นี่ครับนี่ครับ ใสงามๆทุกตัวครับนะโอ้โหสุดยอด ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาไงเอาไง ไปครับเอาไงเอาไงเอาไงถอนหรือไป ปื๊ด ลงครับลง ถอนครับนะโดนแล้วครับสวยๆเลยโอ้โหเอาไม่ใช่ โอ้โหนึกว่าโดน โอ้โหตอนนี้ต้องมีกออะไรแน่ๆเลยมีจริงๆครับนั่นสวยแล้วเรา โอ้ยมีกอหญ้ากอไม้กอไผ่ถึงว่า นี่ครับนะ เอางัดขึ้นมาเป็นกอเลยครับ เบิดเบิด เบิดเบิดเอาไงถอนไหมถอนไหมถอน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 ยกถอนแล้วนะโดนครับตัวใหญ่ครับกระมังครับกระมัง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 หรือเปล่าอุ้ยปลาอะไร โอ้โหกระมังใหญ่ครับนะ อืม สวยนะครับนี่ครับ ของแท้เลยของสวยของสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเขายอดไผ่แล้ว กระมังใหญ่ครับกระมังใหญ่ อืมยอดไผ่อีกเอา โอ้โหกระมังสวยๆนะแต่ละตัว นี่ครับโอ้โหเปลี่ยนนี้โอ้ยหลุดหลุดหลุด เกาะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วอือ นี่ครับโอ้โหแต่ละตัวสุดยอด ลงไปกินครับนะ มาดูนะครับวันนี้จะได้เท่าไหร่ครับ ตั้งแต่สิบโมงครับเดี๋ยวตกสิบโมงถึงสักสี่โมงเย็นเลยครับ สิบโมงถึงสี่โมงเย็นเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับโอ้โหกินแบบนี้ กินแบบนี้มีหูแตกครับไหลลงครับไหลลงไปอีกแล้วไปครับนะโดนครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับ ไฟดูดูไฟครับโอ้โหปลาอะไรปลาอะไรดูไฟครับโอ้ยดูไฟ ดูไฟครับนะโอ้ยหลุดเลยโอ้โห ของใหญ่หลุดนะของใหญ่หลุดโอ้ยตายแล้ว <laughs> ขึ้นน้ำเปล่าวันนี้ ขึ้นน้ำไหม <laughs> เปิด อย่าลงมาเกี่ยวโดนเบ็ดแล้วกัน เปิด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 ถอนครับนะโดนอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ปลาหมอครับมาแล้วครับหมอตะกลับโอ้ย นี่ครับนี่ครับ หมอจะกลับก็มานะหมอจะกลับอุ้ยหมอจะกลับครับหมอจะกลับสวยๆเลย ย้อนแสงเลยฮะช่วงนี้ครับยังย้อนแสงอยู่โอเค หมอจะกลับครับ ลมแรงมากๆเลย เอ้ยหลุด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 อืม ปากเกือบขาดหมอจะกลับสวยๆครับนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันยอมปากขาดเลยนะเนี่ย ยังสวยครับยังสวย โอ้อาการนี้อาการนี้เอาไงปลาเยอะครับโอ้ขึ้นตรงหน้าเต็มไปหมดครับ โอ้ยถอนแล้วโดนครับนะไงก็โดนครับถอนแบบนี้ปลาอะไรโอ้ยปลาอะไรปลาอะไรปลาตะเพียนครับโอ้ยตะเพียนมาแล้วครับโอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ย ปลาตะเพียนสวยๆเลยนะไซส์สวยหลุดเลย โอ้โห ไปไป ไปไปยังไงก็โดน ยังไงก็โดน โอ้ยถอนสวยๆเลยดิ ปวด ปืด กดลงไปแล้วครับปืดถอนถอนถอนกดกด เอาปลาอะไร ปืดปืด พวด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 ปืดปืดปืดโอ้โหเอาไปแล้วครับโดนครับอุ้ยหลุดอีกแล้วโอ้โหปลาใหญ่ๆหลุดทุกที โอ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ โอ้ย นี่ครับนะ ปัญหาใหญ่นะครับนี่ครับ ยาวเกินนะครับถ้ายาวเกินแล้วเราตกใกล้นะ ถ้าเราตกใกล้ใช้ สองจุดเจ็ด จะดีกว่านะครับแต่ผมยาวเกินนะครับ ไม่อยากจะเปลี่ยนแล้วครับ ก็เดี๋ยว จังหวะการวัดนะครับยาวเกินสายมันยาวเกินก็วัดไม่ถึงปากปลานะครับ ถ้าสายยาวเกินนะครับวัด การวัดนะระยะการวัดระวัดก็ไม่ค่อยถึงปากปลานะเกาะไม่ดีก็จะหลุดบ่อยนะครับ เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนแป๊บนึงครับนะ ไม่เปลี่ยนคันนะครับ ผมจะล่นสายลงมาเลยนะครับ ตัดสายล่นสายลงมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้ระยะการวัดดีขึ้นนะครับ นี่ฮะตัดออกเลย อืดอืด ลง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 ถอนถอนอีกทีอีกทีถอนลงสูงเลยปื๊ดโดนครับนะไม่หลุดแล้วครับนี่ไม่หลุดครับเต็มปากครับนะเต็มปากเต็มปากโอ้โหนั่นนะโดนเต็มปากครับ โอ้ นี่ครับ มีผลนะครับ มีผลกับสายนะฮะสายถ้ายาวเกินนะวัดปลาวัดไม่ถึงปากปลาก็ไม่ติดนะครับ นี่ครับพอแก้ไขแล้วก็โอเคนะครับ เอาไงเอาไงถอนไหม ปิดแล้วหลุดยากครับ แก้ไขสายแล้ว เปิดเปิด ฝนมาครับลมแรงมากโอ้ยน่าเบื่อจังเลยฮะ ไปครับกดแล้วถอนแล้วถอนแล้วสูงแล้วโดนครับนะโดนแน่นอนครับงี้นั่นนะโอ้โหสวยงามเลยนะโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห โดนครับโดนครับ แจ่มครับนะแจ่มแจ่มเลย โดนทุกเม็ด แต่ฝนก็มาแล้วครับ ฝนมาทุกเม็ดเหมือนกัน อืม แก้ไขหน้างานนะครับนะ บางครั้งเราก็งงครับทำไมวัดไม่ติดไม่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าแก้ไขหน้างานเป็นก็ มีโอกาสได้ตัวสูงครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนานาบางท่านก็รู้แล้วนะครับที่รู้แล้วก็ ผ่านไปนะครับที่ยังไม่รู้ก็โอเคนะครับ ทุกอย่างมีผลหมดนะตั้งแต่ตั้งทุ่นสายหน้านะครับ ถ้าตั้งดีก็ดูง่ายก็วัดง่ายได้ตัวง่ายนะครับไปแล้วครับนะไปแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหสายสวยครับตรงนี้ปลาอะไรแค่นั้นเองดูก่อนดูก่อนอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะไม่หลุดแล้วแล้วสายสวยสายสวยโอ้โหกระมังใหญ่ครับนะดูดูดูโอ้โห ดูมันดิ้น โอ้โหดูดูดูใช้ได้เลย สวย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  โอ้โหโอ้โห เอาเอา จัดกันเข้าไป โอ้โห เมามันแล้วครับแบบนี้ แต่ฝนมาเนี่ยมันจะเป็นมันกับเพราะฝนนี่แหละครับ โอ้ย ตกปลาหน้าฝนนะครับอุปสรรคย่อมมีครับธรรมชาติครับ อย่าไปกลัวมันนี่ครับนะโอ้โหตัวโตดูดูดูโอ้โห เต็มเหนียวครับ ครับนะ ดูนะครับบนฟ้าและบนหัวนะครับโอ้โห จะตกตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนะครับด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังเลยครับโอ้โห เอาละเอาละถอยอีกแล้ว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  ปวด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 โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับโอ้โหโดนทุกเม็ดครับโอ้โหสุดมันครับแบบนี้ตัวใหญ่ครับโอ้โหนั่นนะครับโอ้โห ดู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 โอ้โหโอ้โหเอาเอา เอา ฝนลงเม็ดพอดีเอาเอาไงกันเอา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของกันครับยังไม่ทันเก็บของเลยปลาเข้าดีเกินครับนะ มาอีกแล้วโอ้ย จะเปียกหมดไหมเนี่ย โดนครับนะโดนครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหฝนมาเก็บกล้องพอดีครับนี่ครับโอ้โหสองตัวเลยครับดูครับนู่นนู่น นู่นนู่น ปลาทูเลยครับนะปลาทูเลย โอ้โหพร้อมกันเลยครับปลาทูครับเป็นปลาทูเลย อือหือ สวยงามเลยครับปลาทูเลยครับนั่น โอ้ ดูดู ดูโอ้โหโอ้โห สวยงามแล้วกินทีเดียวสองตัว สองแต้มสวยๆมาทีเดียวสองตัวเลยโอ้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 ย โอเคครับ เอาไงเมียถอนแล้วก็ถอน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 ออกกดลงครับนะกดแล้วกด กดไปอีก กดก่อนแล้วถอนป่ะครับ กดกดกด กดกดกด ยังไม่มิดครับกดให้มิดไปเลยมิด โดนครับนะโดนแล้วครับโดนครับโดนครับกดจนมิดครับโอ้สวยงาม นี่ครับนี่ครับโอ้โหสวยงามสวยงามโอ้โหดินมันเลยครับ โอ้โหกดจนมิดครับนะ โอ้ย สวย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  อาการดีครับ แรงครับ เฮ้ย นี่ครับนี่ครับ กดมิดเลยครับจึ๊ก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 โอ้โหสุดยอดครับโอเค โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับห้าห้าแล้วครับ ปึ๊บลงกินเลยครับนะ ลงถึงน้ำมันกินครับ โอ้โหแน่นอนจริง เอาไงเอาไงยกไหมยกไหมยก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 โดนครับยกแบบนี้โดนครับโอ้โหไม่ต้องยกเยอะครับยกอย่างนี้ก็โดนแล้วโอ้ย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 โดนครับโอ้โหนั่นเกาะท้องเลยครับโอ้โหตัวนี้เกาะท้องมาครับนะ ยกยกโอ้ย นี่ครับ ยกครับเกาะท้องมาครับตัวนี้ <laughs> เอ้าเกาะปากเลยครับนะนึกว่าเกาะท้องนะเกาะทั้งท้องทั้งปากเลยโอ้ยเกาะท้องอันหนึ่งเกาะปากอันหนึ่งครับ ไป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  ปึ๊บ ลีลาแบบนี้ครับบางทีบางตัวสามนาทีครับ <laughs> โอ้ยตาย ปึ๊บโดนครับนะยังโดนอยู่ครับปลาอะไรไม่รู้ครับโอ้โหแรงด้วยครับโอ้โหโอ้ยปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยกระชากขนาดนี้ว่าปลาอะไรโอ้โหกำมัง มันกินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยตายแล้วตายหายหมดนึกว่าปลาใหญ่ โอ้โห โอ้โหตัวครึ่งโลมั้งครับเนี่ยเอาเดี๋ยวเบ็ดหักเอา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  โอ้ยหนาดูเต็มปากครับ เอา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  อือ เอา ลอยแล้วครับลอยแล้วครับลอยแล้วลงหยุดอีกอืม ถอนครับโดนครับถอนโดนครับนี้โดนถอนแล้วกดลงไปเลยทีเดียวโอ้โหโดนครับนะปลาเลยกระมังอีกแล้ว โอ้โหถอนพวกแล้วกดลงไปเลย จึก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 ชวดลงไปเลยโอ้โหใช้สวยอีกแล้วครับนะ โอ้ย ดูครับดู แต่ละตัว ปืด ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ถอนครับนะโดนครับแบบนี้ถอนครับถ้าถอนแบบนี้โดนครับไม่ต้องถอนเยอะครับ อือหือไงก็โดนครับบอกแล้วโดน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  นี่ครับโดนอีกแล้วถอนครับโอ้ย ถอนที่สวยครับนะถอนเป็นโดนครับถอนเบาๆยิ้มนิ่มครับจิ๊บขึ้นมาโอ้โหโดนเลย โอ้ลมแรงครับนะหายไปแล้วครับ ลมแรงลมแรง เอาเอาไงหายแล้วครับ โดนครับนะโดนแล้วครับกดลงไปครับโดนครับโดนครับโอ้โห โดนครับโดนครับโอ้โหกดครับกด นี่ฮะโอ้โหน้ำบานครับกดลงไปเลย โอ้ โหกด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  นี่ครับนะกดปื๊ดลงไปเลยครับโอ้โหจมหายไปเลย โอเค อืมไอ้กายตัวนี้น่าจัดการครับแม่ กินเลยครับนะลงไปกินเลยโอ้โหอะไรขนาดนั้น เอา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 เออโดนเลยครับนะลงไปโดนเลยเอา โอ้โหลงไปก็กินถอนเลยเอา โอ้ยดุอะไรขนาดนี้ ดุขนาดนี้ก็ เจอวังใหญ่ครับน่าจะเจอถ้ำกระมังครับนะ โอ้ตัวไม่เล็กนะครับ ตัวไม่เล็กนะครับน่าจะเป็นถ้ำกระมังครับนะนี่ ถ้ำกระมังชัดๆตรงนี้ ถอนแล้วครับถอนแล้วครับถอนอย่างเดียวทุ่นล้มไปเลย โดนครับนะเงี้ยทุ่นล้มครับถอนครับโดนเลยครับนี่ยึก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  ถอนครับ ผลลงเม็ดอีกแล้วครับเอา เอาไงเอาไง ถอนไหมถอนไหมปื๊ดโดนครับนะแบบนี้โดนครับถอนครับโดนครับโอ้ยโดนโดนโดน โดนเลยครับลอยเลยครับโอ้ยตัวไม่ใหญ่ครับ อืม นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับถอนลอยเลยครับวัดเด้งเลย ปุ๊บโดนครับนะโดนครับไม่ตายขอเดียวถอนเป็นโดนถอนเป็นโดนครับ ดูครับปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหกระมังตัวสวยครับนะ นี่ครับ อุ๊บอุ๊บอุ๊บปึ๊บ โอ้โห ไม่ตายชิ่งสามนิ้วครึ่งครับ ไม่ตายขอเดียว เอาถอนที่สวยครับ ไปครับไปครับ โดนครับนี่โดนครับกดลงครับกดลงครับไหลลงครับโอ้ปลาหมอใหญ่ โอ้ยโอ้ยปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่ โอ้ยโอ้ยปลาหมอใหญ่ โอ้ยเอาไว้ไม่ได้แล้วครับปลาหมอตรงนี้ครับได้สองตัวแล้วครับแบบนี้ ตัวหนึ่งไม่ได้ขายครับนะปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่ โอ้ย โอ้ยสุดยอดครับนะ นี่ครับโอ้โหหมอใหญ่เลย สองตัวแล้วนะอีกตัวตอนนี้ไม่ได้ถ่ายครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห มันล่มเลยครับหมอใหญ่ สุดยอดครับ สวยครับสวย นี่ฮะนี่ฮะ โอ้โห กระมังครับกระมังงามๆเลย โอ้โห โดน โดนยกครับมันลอยโดนครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับสวยๆเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับสวยๆเลยสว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 ยโอ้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 โห นี่ครับนี่ครับ โดนครับนะสวยๆเลยโอ้โห แจมแจมแจม เช็คไว้เช็คไว้ โดนครับนะโดนเลยครับออกมากระโดนเลยครับถอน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 สวยเลยครับโอ้โหนี่ครับโอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหงัดตัวเลย <laughs> กลางตัวเลยครับนะโอ้ยกลางตัว ไม่รอดไม่รอดยังไงก็ไม่รอด ไม่รอดครับนะโอ้โหกำมังครับนะ รอดยากครับรอดยาก สวยๆครับสวยๆโอ้โห มาดูปลารวมกันครับแล้วนะปลารวมวันนี้นะครับสิบโมงกว่าๆครับถึงสี่โมงครึ่งนะ ยังหนักเลยครับวันนี้ นี่ครับนะ โอ้โหดูนะครับ ยังหนักเลยครับนะโอ้โห นี่ฮะ สิบโมงกว่าๆถึงสี่โมงครึ่งนะครับดู โอ้โห โอ้โห สุดๆครับนะ โอเคครับโอเคครับจุดหมายใหม่ครับจุดใหม่สุดยอดเลย หมดเวลาแล้วครับนะนะ มาถึงตอนนี้ก็จบแล้วครับพอแล้วครับกับจุดใหม่นะ สิบโมงกว่าๆถึงสี่โมงครึ่งนะครับ กับจุดใหม่นะครับตกจุดตกใหม่นะครับโอ้โหถือว่าปลาเข้ากินดีนะครับกินดีมากๆเลยนะครับดีกว่าจุดเก่าอีกนะครับ มาเจอวังมันพอดีนะครับต้องใส่จะวังปลากระมังนะครับ ไม่วังกระทำแล้วครับมีแต่ปลากระมังเข้านะครับนะโอ้โหสุดยอดครับกินหูดับเลย ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ